ขยับมาติดตามข่าวนี้กันหน่อยนะคะ เอามาเตือนภัยกันสำหรับกลุ่มที่รักการตกปลา หากเจอปลากระเบนเนี่ยอย่าทำแบบนี้เพราะว่าอาจจะอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตเลยล่ะค่ะ
อุ้ยหลุดเหรอ
อุ้ย เป็นคลิปที่ถูกวิจารณ์กันเยอะมากในโลกโซเชียล หลังจากที่กลุ่มนักตกปลาชายหาดบางแสนจังหวัดชลบุรี
อืม
เขาตกปลากระเบนขนาดใหญ่ได้ ในคลิปก็จะได้ยินเสียงตบมือนะคะ
ครับ
จากนั้นก็มีผู้ชายคนหนึ่งวิ่งเข้าไปอุ้มปลากระเบนแล้วก็โยนขึ้นชายฝั่ง ซึ่งเมื่อชาวเน็ตเขาเห็นคลิปนี้ก็มาเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าโอ้โห นี่รู้ไหมอันตรายมากนะ
อืม
เสี่ยงตายมากๆเรื่องนี้ทีมข่าวลงไปในพื้นที่ที่จุดที่เกิดเหตุนะคะ ที่ปรากฏในคลิปเนี่ยพบว่ามีกลุ่มนักตกปลาเขาวางคันเบ็ดอยู่หลายคัน เนื่องจากช่วงนี้น้ำทะเลนิ่งทำให้ปลาใหญ่ๆเนี่ยเข้ามาเยอะ ทีมข่าวก็ไปพูดคุยกับนายนฤพลเลี้ยงเจริญ คนนี้เขาเป็นอาสาสมัครกู้ชีพทะเลฉลามขาวไล่ฟังบอกว่าผมเนี่ยดูคลิปแล้ว คนที่ไปอุ้มมีความเสี่ยงอันตรายมากๆถ้าเกิดปลากระเบนตวัดหางขึ้นมาแล้วก็แทงเนี่ยอาจจะได้รับบาดเจ็บหรืออาจจะเสียชีวิตได้
ครับ อา
ซึ่งกรณีแบบนี้คุณผู้ชมคะ
ครับ
เคยเกิดขึ้นแล้วนะในต่างประเทศค่ะ
อืม อา
อย่างนักสำรวจระดับโลกก็เคยเสียชีวิตแบบนี้มาแล้ว
สตีฟเออร์วินที่ดังมาก
ใช่
National Geographic ตอนนั้นโหถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับสัตว์เป็นคนที่แบบจะไปอยู่กับสัตว์อันตรายต่างๆสุดท้ายเป็นข่าวช็อกโลกเลยถ้าจำกันได้หลายปีก่อนน่าจะเป็น10ปีแล้วไหม
ค่ะ ใช่หลายปี10 ปีคือหลายคนก็ตกใจนะขนาดเขาเนี่ยยังเชี่ยวชาญเรื่องของสัตว์ที่มีพิษสัตว์อันตราย
คือนานมากแล้วอะ เออ
ยังไม่รอดเลย
โดนกระเบนแทงเข้าไปโดนหัวใจพอดีใช่ไหม
ค่ะ คือคุณนฤพลเนี่ยเขาก็เลยเตือนบอกว่าอยากจะฝากถึงนักท่องเที่ยวถ้าเจอปลากระเบนอย่าเข้าไปจับด้วยมือเปล่าเด็ดขาดเพราะว่ามันอันตรายมากๆ
ไม่รู้หรอกว่าหางอ่ะมันจะทิ่มเราไหมเราไม่สามารถทราบได้
อืม
ขอฝากนักท่องเที่ยวอ่ะพี่อย่าไปจับมันด้วยมือเปล่าดีกว่าเพราะว่าหางมัน
อืม
มีคมอ่ะพี่หางคมแต่มันแทงเข้ามาอันตรายครับบาดเจ็บอีก
อืม อืมอาจจะถึงเสียชีวิตได้ไหมครับถ้าเกิดว่า
ใช่ครับ เสียชีวิตได้แน่นอนเพราะตัวใหญ่มากเลย
นายนฤพลยังบอกด้วยนะคะว่าปกติบริเวณชายหาดจะไม่อนุญาตให้ตกปลาอยู่แล้วเพราะกลัวว่าคันเบ็ดจะไปเกี่ยวนักท่องเที่ยวด้วยอาจจะได้รับบาดเจ็บนะคะ
อ๋อ อ้าวแล้วมาตกกันได้ยังไง
โอ้แล้วอยู่กันหลายคนด้วยค่ะ
ระวังกันด้วยนะครับ